สวนสวรรค์แห่งนี้น่ารื่นรมจริงแท้แม้องค์แห่งประติมากรรมก็อารามงามนัก ทกเธอดูละอองทิพวารีนี่สิจะ๊ะฉันงแพลวพราววาวรยับดุดดังดวงดาราที่โครจรบนท้องนภา,าในราตรีจันเทนฉะนั้นทั้งยังทำให้ในหญิงเทวีเจ้าของพวกเรามีความสุขสดชื่นรื่นรมในการชมทิพยเยสวนสวรรค์แห่งนี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกพวกเจ้ารู้ไหมจะ๊ะ ทุกครั้งที่เรามายังสวนสวรรค์แห่งนี้ความทรงจำในครั้งอดีตของเราก็ยิ่งกระจ่างชัดในยุคนั้นเราเกิดเป็นกุลธิดาในตระกูลครุหาบดี มนเจ้าข่าวพระคุณเจ้านิมนต์เจ้าค่ะเราได้อาราธนาพระภิสุสงฆ์มาเป็นเนื้อนาบุญยังเรือนของเราในขณะที่พระพิสุสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จิตของเราก็เลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรยัยขณะถวายผ้าไตรจีวรใจของเราก็แช่มชื่นเบิกบานในบุญครั้นถวายแล้ว เราก็ปลาบลื้มปิติในบุญนั้นอยู่ตลอดเวลาด้วยบุญที่เราได้ถวายผ้าไตรจีวรทิพยาพยาพรอลังการจึงพลันบังเกิดขึ้นท่ามกลางหมู่มวลดอกอุบลทิพย์ที่ออกดอกบานสะพรั่งอยู่ในสระทองคำนี้ จเลือเกินเพราะเหตุแห่งทานอันเลิศจึงทำให้ได้อนิสง์ผลบุญอันประเสริฐบังเกิดแก่แม่เจ้าเทพนารีผู้มากล้นบุญบารมีอันหาผู้ใดเสมอเหมือนไม่ได้อาพรชุดนั้นเหมาะแก่การละสมัยที่เราจะไปสังสรรค์ชื่นชมทิพยสมบัติ ของสวรรค์ชั้นดาวดึงร่วมกับเหล่าสหายเทวดาของเราจริงเชียวพวกเธอดูแม่เจ้าของเราสิ ชุดนี้วิเศษเหลือเกินอ,อร่ามแพรวพรวยิ่งน,นักทิพยสมบัติที่ปรากฏในทิพยาวิมานของเรามิอาจเทียบได้กับเทพชั้นสูงผู้ซึ่งสั่งสมบุญบารมีอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันส่วนตัวของเราเองสวยสุขอันเป็นทิพย์อยู่ในเทพนครนี้กุด้บุญ ที่เราเคยกระทำอยู่เนืองนิดเมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ดังนั้นทุกๆวันเพนขึ้นสิบห้าค่ำเราจึงสั่งสมบุญด้วยการไปนมัสการพระจุลามนณีเจดีย์อันเหล่าเทวดาทุกชั้นฟ้าสวงสวรรค์ต่างพากันมาสการะบูชาเพระนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า